สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับที่สถานที่หนึ่งนะฮะที่ผมค่อนข้างขุดเจอนานแล้วแหละแต่ผมลืมนั่นเองนะฮะว่ามันอยู่ตรงนี้ผมจะพามาดูตั้งแต่ อี พี เมื่อกี้แต่ผมลืมนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ผมเพิ่งมาเจอจำได้ว่าเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเก็บไปแล้วกันอ่ะเก็บมา แค่นี้แหละฮะแค่นี้โอ้โหผมน่าจะมาเก็บเลยผมไม่รู้ไงมันมีอะไรข้างในปะฮะผมก็มาดูพร้อมกับทุกคนนี่แหละโอเคฮะแต่วันนี้เสียงจะแปลกๆหน่อยเด้อเพราะว่าเปลี่ยนไมค์นะไมค์เก่าพังนะผมไปเฮ็ดผมไปทำพังนั่นเอง ไม่ <laughs> เป็นไรใช้ไปไอ้นี่ไปก่อนแล้วไอ้อาวุธที่เราเพิ่งได้มาท่านผู้ชมครับผมไปสำรวจเนี่ยตรงไหนวะเนี่ยจำไม่ได้มันจะมีอยู่ในนี่ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีออกเว้ยท่านผู้ชมครับโคตรโหดเป็นเจ้าโว้ยไอ้ขวานนี่โคตรแรงท่านผู้ชม มาตีสลามน่าจะทีเดียวม่องเลยโคตรแรงแรงจริงไอ้ขวานเนี่ย เราเลยเอามาใช้แทนดาบนั่นเองนะฮะผมเออแล้วว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจตรงที่ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นบ้านตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยจะโซนโซนนี้แล้วบ้างเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับผมโซนที่เราเพิ่งไปกันนั่นเองนะฮะแล้วก็เราเราจะพาผมผู้เจ้าผู้ชมครับผมรู้แล้วว่าอีหนอนเนี่ยมันจะเดินทางยังไงนี่ลองสังเกตดู มันจะเป็นวงกลมครับเนี่ยไอ้เจ้าหนอนเนี่ยมันจะขุดเป็นวงกลมแล้วเราก็สามารถฆ่ามันได้นั่นเองผมรู้แล้ววิธีจะฆ่ามันคือต้องเดินตามไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะน่าจะใช่อุ้ยแหลกมากเออตอนนี้ผมก็ทำบ้านตรงนี้เอาไว้ทำตู้โชว์นะฮะเอาไว้เล่นๆแหละเดี๋ยวผมจะเอา figure มาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้คืออะไรอ่ะ อืมเอาไปใส่แล้วกัน เอาเป็น figure มันน่าจะเป็น figure แหละเอามาใส่แล้วกันเลอะนี่ตุ๊กตาอะไรไม่รู้อ่ะเอาไว้ก่อน โอ้ยแหลกชิบเป่งเลยแถวโซนบ้านเนี่ยโอเควางไปครับอันนี้ไฟเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะ โอเคผมก็ทำการเผาแร่ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะเพราะว่าผมไปหลังไมค์มาแล้วเนี่ยไปขุดตรงนี้แล้วไปเจออะไรไม่รู้ที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปแต่ตอนนี้เอาอ๋อลืมไปผมยังไม่เอาออกมาเลยเผาไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็นี่ก็แค่เป็นดีบุกโอเคไม่ต้องไปเป็นได้ลองทำนะฮะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันได้เองวันนี้ก็ครับของกันใหม่กันดีกว่าไหมเออนั่นแหละน่าจะดีแหละเอาละมาเตรียมของกันครับเอาดีมาได้ใช้ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ได้ใช้แล้ว ทิ้งไปทิ้งไปเหอะนะฮะไม่ได้ใช้หรอกเออ เอาได้ใช้ดีกว่าโอ้ลืมได้ไงนี่ มาเก็บมาโอเค อ่าโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเอาไว้สร้างอุปกรณ์พร้อมไว้ต้นต่างๆเอามาหนึ่งที่ ตอนนี้ผมคราฟไปแล้วเด้อไม่คราฟแล้วฮะนี่ต้องคราฟอันนี้เด้อ ไอ้นี่เด้อแล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะสี่สิบแผ่นไม้เออแท่งสกาเรตคืออะไรวะไม่รู้ฮะเดี๋ยววางดูเดี๋ยวก็รู้ว่าทำอะไรได้ไอ้พวกตัวคราฟนี่แหละ เออเราจะมาที่ไหนกันวะเนี่ยเอาตัวนี้กัน ดูซิมาทำอะไรได้เอ้ยมีแหวนด้วยสร้อยกางแขนสีทองเนี่ยทองแดงเนี่ยเอออ๋อคิติคอล แล้วก็สร้อยเหล็กเกาะสิบสองแล้วก็ จากที่เราดูๆมาเนี่ยก็มีแหวนที่ไม่น่าจะผมว่าผมเอาเป็นแหวนเกาะดีกว่าไหมอะทำเว้ยเดี๋ยวผมเสียแท่งเหล็กเลยนะ มันค่อนข้างที่ใช้แพงมากเลยอะแท่งเหล็กนะฮะโอเคเดี๋ยวเราวางไอ้นี่กันต่อเลย ทุบแล้วก็วางบรอันนี้ก็วางตรงนี้เลยบรโอเคแล้วก็จะเป็นโต๊ะอิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่ก่อนนะอุ้ยเกาะอะไรอะเกาะเหล็กฮะใช้หนึ่งทองแดง แล้วก็ทองสิอุ้ยเกาะนี้ใช้ได้อะไรเอ่ยได้ damage ได้ damage แล้วก็พลังชีวิตยี่สิบ ยี่สิบ สิบห้า สิบห้าอุ้ยแรงอยู่นะเนี่ยได้เรื่องเลยนะนี่ เกาะเพิ่ม damage ดีกว่าแล้วก็อันนี้โจมตีระยะไกลคือเท่าไหร่ล่ะ ประมาณเก้าสิบเก้าถึงร้อยกว่านะฮะอุ้ยแรงมากเลยอีกแท่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูดูอันนี้ก่อนเฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะนะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเครื่องอะไรอ่ะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าเป็นพลังงาน สายไฟไปยังวัตถุต่างๆนะประตูไฟฟ้าอ๋อ ฮะ นี่คือเลื่อยเลื่อยง่ายสำหรับตัวที่เป็นแผ่นอ๋อนี่ไงเราต้องทำไอ้นี่ด้วยแต่เราต้องมีไฟฟ้า เอ่ออันนี้คืออะไรลวด ทองแดงใช้ทองแดงใช่ไหมนี่ใช้แท่งเหล็กนี่คือสวิตช์ นี่คือแท่งประจุไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อน เอ่อซึ่งน้อยเกินจะให้พลังงานแก่วัตถุนะฮะแต่มีประโยชน์สำหรับการ ทำงานของวงจร logic โอเคอันนี้คือน่าจะเป็นพวก logic ฮะ นี่คือวงจรหน่วงเวลา What the hell มีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยนะเอาละถึงเวลาที่เราต้องเล่นแล้วสินะ ไปเราจะไปสำรวจก่อนไหมหรือเราจะทำไอ้นี่เลยผมว่าผมอยากเล่นวะ ที่สำรวจเอาไว้ที่หลังได้ไหมได้แหละ <laughs> อ่ะมา craft กันเลยดีกว่าอ่ะ craft เลยนี่ แล้วก็นี่แล้วก็ต้องใช้สายไฟเอ้ยไอ้นี่เยอะทองแดงไม่ต้องห่วง craft มาสักอ่ะเอาสักยี่สิบก่อนโอเค เอาคันโยกมาหนึ่งอัน อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเรา ลองไปวางข้างนอกกันดีกว่า หาที่ว่างๆวางลองดูว่ามาทำอะไรไงนะ เอาไปตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันโบโร อ๋อนี่ไงเนี่ยเจริญเจริญตรึนะฮะ ทำไงต่ออ๋อนี่ไงนี่อ๋อฮะแล้วก็วางอย่างนี้ โอเคแสดงว่ามีไฟฟ้าแล้วใช่ไหม ใช่ฮะใช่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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเรามีระบบไฟฟ้าใช้ละอ่ะเดี๋ยวเราลองเอานี้สักสิบ โบ๊ะ อ๋อ เฮ้ยเรามีไฟฟ้าใช้แล้วเราไม่ใช่มนุษย์ถ้ำแล้วมันน่าจะทำอะไรได้อีกเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูนะ รู้สึกว่าจะทำโต๊ะไอ้ได้แต่ไอ้สกาเลเซียเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้โอ้โหสี่สิบแผ่นไม้พระเจ้า ต้องใช้สี่สิบแผ่นเลยเหรอ ไม่เจ้าโอ้ยโคตรเยอะเลย เยอะไปไหนอันนี้เราทำแล้วอันนี้เราทำแล้วอันนี้เตาเราทำแล้วโอเคทำหมดแล้วนะครับ เอ่อเอ้ยนี่ยังเรายังไม่ทำนี่หว่าอยากทำที่ทาสีเหมือนกันอยากรู้แหละอ่ะพลามกี่อันวะเนี่ยเมื่อกี้น่าจะสิบ โอเคมา ทำทำไปเถอะ ปุ๊บ โอเค โต๊ะทำเหยื่อเราก็ไม่ได้ทำผ่านเลยเลย อ๋อเนี่ยทาสีจะเป็นอะไรเนี่ย แปรงทาสีใช้วัสดุสีขาวอันนี้เป็นหลักแปรง สามารถทาสีได้ตลอดเลยไหม ไม่รู้แฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะอ่ะหนึ่งอันนะกันใช้อะไรวะเนี่ย ใช้สลับสามโอเคแล้วก็ใช้ไม้ซะ อ่ะอีกอันหนึ่งโอเค ไปดูกันฮะเอาสีอะไรดีท่านผู้ชมเอาสีน้ำเงินแล้วกัน ถืออย่างนี้แล้วก็ทาอย่างนี้เหรอเบลเบลเอ้ยเฟี้ยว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 พื้นพวกนี้ทาสีได้ฮะนี่นี่นี่เฮ้ยเท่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  ปึ๊บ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 ทาไปทาทาทาอ้าวเชี่ยมันไปทากองพระเจ้า พระเจ้าทำไมไปทากล่องกันนี่ โอ้โหมันจะทาสีพื้น มันมีกล่องอ๋ออีกล่องนี้มันทาสีได้ด้วยเว้ย ทาให้มันฟ้าไปหมดเลยอ่ะฟ้าทุกอย่างนี่แหละอ่ะ <laughs> เอาออกไงวะเนี่ย เอาไปได้ด้วยไม่ต้องทุบเอ้ยทาไม่ได้อ๋อมันทาได้แค่พื้นแบบพวกพวกนี้พื้นพวกนี้นะฮะโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันแชปโอเค คืนรอจิกเราก็น่าจะเอาไอ้อ่ะเดี๋ยวเราเอานี่แล้วกันลองดู ลองดูเอามาลองเฉยๆไม่ใช่หรอกลองอยากลอง ต้องวางใหม่ไหมหรือวางเลยเลยอ๋อ โอ้ยแล้วก็จะขวางทางเวเลย วางตัวนี้เลยได้ไหมอ่าได้เหมือนกันครับ อุ้ยสว่างมากเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันจะแหลกหรือเปล่าวะแล้วมันมีกำลังโหลดไหมเนี่ย เอ้ยมันสามารถเปิดปิดได้ไหมเออผมเอาทำไปทำเชี่ยอะไรเนี่ยไอเนี่ย ทำมาทำเชี่ยอะไรถ้าไม่ทำอ่ะไม่วาง โบโบเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะทำการเดินให้ดู วิธีเดินระบบที่สวยงามจะทำให้ดู เดี๋ยวก่อนอื่นต้องครอสหรือกับ เอาไว้ทำอย่างนี้ช่วย แล้วก็วางอย่างนี้ซะ โบโบดิโบ แล้วเปิด ใช่ไหมเนี่ยเออใช่แล้ว สิบเลยเอาสี่สิบไปเลย ไม่ใช่สี่สิบเอ้ยสี่สิบถูกแล้วเอาไปเลย สี่สิบ อ่าให้ไม่ทำการอยู่นี่แหละไปแล้ว let's go เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทุกคน สวยปะไม่สวยแหละน่าจะสวยแหละ <laughs> ถ้าผมว่าสวยไปก็ต้องสวยสิเออ โอเคเก็บของครับเก็บของแล้วเราจะเดินทางกันดีกว่า เก็บของเก็บของเก็บของพวกนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไปปักระหว่างทางแล้วกันนี่คืออาหารโอเคไปเดี๋ยวเรากันไปที่ ที่ตรงนี้กันที่ผมพูดกันเมื่อต้นคลิปนั่นเองฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอทำการ อ๋ออ๋อมันจะเลื่อยตอนมันเสร็จเหรอ ไม่ได้ใช่แฮะเอ้ยอันนี้อะไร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 แป๊บแป๊บแป๊บ ไม่ปะการังคือที่อะไรน่ะ ไม่แน่ใจฮะค่อยว่ากันแล้วกันเฮ้ยคุณเท่าคุณ ขายอะไรวันนี้ ขายของเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวคงต้องเอากลับบ้านได้แหละเดี๋ยวผมต้องเอาโถได้ผมยังไม่รู้วิธีทำไอ้โถนั่นอะ ทำให้มันเข้าไปในบ้านยังไงก็ไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวผมขอเดินทางสักครู่นะเดี๋ยวเรามาเจอกันนี่ครับ โอเคเรามาถึงกันแล้วนั่นเองเนี่ยฮะก็ถึงเมื่อกี้เลยนี่เพราะว่าโซนเนี้ยมีของเยอะแต่เราลืมขุดไปผมเดินกลับไปเลยนะครับเพราะว่าของค่อนข้างที่จะเยอะมากได้เลยเอากลับไปเผาก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่านี่มันคือที่ของใคร และใครมันมาอยู่ที่นี่มันเหมือนบ้านคนเลยนะ เฮ้ยมีหม้อให้ด้วยวะ เฮ้ยอ๋อนี่ที่ครับเฮ้ยมันอยู่ได้เลยนะเนี่ย ที่นี่คือของใครมีบ้านมีเรือนแต่ไม่มีคนอยู่ เฮ้ยปรุงอาหารอะไรด้วยไหม ปรุงกัน <laughs> ไปทำอาหารกันอุ้ยตัวนี้ไปไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวผมอยากลองวางไอ้นี่วะมันวางได้ปะ เฮ้ยมันวางได้นะเนี่ยนี่ไงเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเอ้ยหนูหนูหนูเอาฝันไม่ได้ลืม เก็บก่อน ทำก่อนอ่ะเก็บทำทิ้งไว้เดี๋ยวเราเริ่มไปกันต่อฮะเอ้ยกองกอง โอ้โหได้แต่ชิ้นส่วนฮะ จะมีหม้อตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่ คืออะไรวะนี่ไม่รู้ มีหม้อด้วยแต่หม้อค่อนข้างที่จะน้อยกันไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเถอะแต่ก็ได้อยู่ เอาเถอะ เออขุดพื้นมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย ขุดไปทำไม ไม่ได้อยากได้พื้นหินด้วย พื้นหินมันกราก ไม่ได้โหดอะไรมากมายเฮ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อแท่นโชว์ ไม่เอาอะหรือจะเอาวะเนี่ย หรือจะเอาเส้นใหญ่อยู่ ไม่เอาไปเถอะ โบเฮ้ยมีกองไฟแบบนี้ด้วยทำไมผมค้าไม่ได้วะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ อุ้ยโอ้โหเส้นใหญ่เข้าตัวแล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเถอะ เออทิ้งก่อน แล้วกัน อันนี้คืออะไรวะนี้ กระเป๋าถ้ำนะสล็อตบวกห้าช่องนะ คือ อ๋อ คนเหมืองตัวละตัวละฮะ เออช่างมันเถอะมันเจออะไรก็อยากแต่ก็ไม่แน่ใจมันเหมือนไม่ใช่หรือเปล่า เออ ไอ้เชี่ยของเต็ม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อรู้สึกว่าจะมีทางขึ้นมาตรงเนี้ยนี่ อุ้ยปกขุดกำแพงทีเดียวเลยเหรอ พังเลยเหรอของเจ๊งเราอะ ดูซิว่าไปต่อตรงเนี้ยจะมีอะไรหรือเปล่า มาดูกัน ว่าจะมีหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่จะมีเหล็กนะ เหล็กเยอะ โซนเนี้ยโซนหินเนี่ยเหล็กยังเยอะ จะเยอะไปไหนก็ไม่รู้ skill up ก็ยังไม่ up เท่าไหร่ แต่ก็ต้องขุดไปก่อนร้อย skill up ฮะเราจะ up skill ให้มันคูณสองนั่นเอง เฮ้ยอะไรอ่ะเอาไม่ใช่นึกว่าเจอกำแพงแล้วทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ โอ้ยที่นี่ บริทับ ข้างหน้ามี dungeon เจ้าไปแดกที่ล็อก อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเฮียเฮียเฮียโคตรเยอะเลยแม่เจ้า มาดิวะ เข้ามาดิวะเข้ามาทีละตัวเข้ามาทีละตัวเข้ามา เอ๊ะ เจ้าเอ้ยมันไล่เวทได้อ๋อไม่ได้แดกนี่ไง นี่ไง เจ้ามันโง่เจ้ามันโง่อุ้ยอาหารเราหมดอีกแล้ว นี่กินเลย อะไรวะนี่เอ้ยอะไรอะคลิกขวาได้ด้วย ไม่มีส่วนประกอบนั้นนะเขาบอกว่าอย่างเงี้ยผลึกกระโหลกหินเนี่ยคริสตัลอ๋อเดี๋ยวนะเพื่อเข้าว่ากันแล้วกันครับ อืมผมว่าผมทิ้งของแล้วแหละทิ้งไปเล่นผ่านไป ทิ้งไป นี่เก็บมาแชวบของที่เราไม่ใช้ตอนนี้ก็ต้องทิ้งแล้วครับเพราะว่าพื้นที่มันเต็มไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ กระจอกว่าเออ ไม่ได้แดกไม่ได้แดก อุ้ยที่ขุด เออดีบุกเอ้ยเดี๋ยวเอาไปย่อยกันแหละ เอาไปย่อยแล้วกัน เฮ้เฮ้อุ้ยเฮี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 ยมันจะไล่เวทอยากได้คาถามาจังเลยอ่ะมีไหม น่าจะมีดิโอ้ยอุ้ยปืนปืนปืนเมื่อกี้เห็นปืนแป๊บๆอุ้ยแรงจังอ่ะ อุ้ยแรงแรงแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวดู บูม อุ้ยมันโหลดบูม ใส่ลูกกระสุนบูมว้าไม่โดน บูมโอ้โห ของเจ๋ง เฮ้ยปืนนี่แรงอีปืนนี่แรงบูม บูม โป่ง แตก โอ้ตะโกนแตก เออยิงไม่โดนตะโกนแตกเบา ไม่ได้แดก อืมตายซะอีเวนเอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคขอบคุณไม่ได้อ้าฮ่า ปั่นตีทะลุไม่ได้นี่หว่าอุ้ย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 เฮียแล้วโดนสองครั้งนี่ไง ไอ้พวกโง่เอ้ย ไม่ได้โหดซ้ำกึ๋ยนะหรออ่ะ แปลว่าอะไรวะเนี่ยไม่ได้เก่งซ้ำกึ๋ยเนี่ย พูดไปเรื่อยแล้วเรา เฮ้ยเหมือนเฮ้ยฮะรู้สึกว่าจะสนิทกันละไม่ใช่ดิสนิทกันชิดกันละนะครับผมเดินมาชิดละนี่ไงมันจะเป็นวงกลมเมื่อกี้ไอ้หนอนมันก็เพิ่งมานะฮะผมว่าเราฆ่ามันได้นะแต่เราต้องเดินตามมันไปเรื่อยๆยาก <laughs> ยากฮะน่าจะใช่ตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมแหละใช่แหละผมว่านะ ไม่ใช่ครับ ผิดรู <laughs> มันอีกรูนึงมันจะอยู่ตรงเนี้ยแถวๆนี้มั้งมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็จะมีโบราณสถานเออเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันไปสำรวจกันตอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็ไม่มีอะไรเออตรงนี้ skill เราก็ up ค่อนข้างเยอะนี่อ่ะเดี๋ยวเรามา up skill ก่อน ผมว่า skill นี้ก่อน แล้วก็เอานี้ อันนี้ก็ up ไปแล้วแล้วก็แล้วเดี๋ยวผมต้อง up นี้ผมจะ up อันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับขุดแร่แล้วจะได้แร่คูณสองนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะขุดกัน แต่ตอนเนี้ยเวลต้องสามสิบไงมันห้าเวลต่อหนึ่งแต้มไงตอนเนี้ยอุ้ยอีตัวเมื่อกี้เพิ่งวิ่งไปนี่ทำไมแกยังรอดอยู่ได้วะ รอดได้ยังไงนี่ โหดเกินไปละ อยู่ไหนอยู่ไหน พี่มาล้างบางพวกแกแล้วไอ้หนู อันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ไง นี่มันโบราณสถานที่ ผมเคยมาแล้วนี่ว่าโอ๊ย โหนี่ไงนี่ไง รู้จักสแนปไหม มุมสแนปอะนี่ไง นี่ไงเอ้ยผมเคยมาแล้วปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย ทุกคนเคยมาไหม ไม่แน่ใจครับ แก่โง่เอ้าเชี่ยยิงไม่ได้ อุ้ย แรงจังอ่ะ อีตัวใหญ่ไม่กี่ทีด้องเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยของฟาร์มเยอะเหมือนกันเนี่ยอีไห่นี่เดี๋ยวเราฟาร์มกันครับ รู้สึกจะเป็นจานใหญ่แล้วเนี่ยต้องใช้ขวานแล้วแหละ ทุบ อุ้ย อุ้ยทุบได้ด้วยแฮะกำแพงเนี่ยโต๊ะอยากได้โต๊ะด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะน้ำตาจะมาอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันโดนได้ไงเนี่ยอุ้ยหลบได้อีเวนกับตายห่า เอ้ยผมโดนไฟ โดนไฟผมโดนไฟ ต้องหายากินแล้ว อืม โอ้โหเชื่ออาหารโคตรน้อยเลย ไม่กินไอ้นี่เห็ดปั๊บแล้วแหละมาดิวะมาดิวะมาดิวะนี่ไง บ้าดิตัวไฟเอ้ยไม่โดน บุ้มนี่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวโดน ตายตายเอ้ยคาถาไฟนี่ไงเดี๋ยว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 เราต้องเคลียร์ก่อน ขอเคลียร์พวกเคลียร์นี่ก่อน อุ้ยเชี่ยนี่เอาอะเอาอะ มันติดดีเลยเมื่อกี้ โอเคเอามา แวบ เอาคาถาไฟเนี่ยโจมตีระยะไกลคือร้อยสี่สิบกว่า อุ้ยไอ้ไม่แรงเท่าไอ้นี่ว่ะไอ้นี่แรงกว่าเยอะเลย เดี๋ยวลองดูเฮ้ยมันได้ไฟด้วยแฮะเฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยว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  เอามาลองดูกันแล้วกัน มาดิเฮ้ยมันจะพังแล้วอีของเราบุ้ม ดีเลยปะเนี่ยเฮ้ยไม่ดีเลยด้วยจ่ายได้เรื่อยๆด้วยอุ้ยฮือฮือเฮ้เฮ้เฮ้ แตกไปซะไอ้โง่ เด็กโง่มาวัดกันเปล่าใครคือจอมเวท นี่ แตก อุ้ยอันนี้ดันใหญ่อันนี้ดันใหญ่ ของน่าจะเยอะฟูๆเลยแหละมาดิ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  สองทีอะลวกอะ อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ เก็บปะ อืม ไปไหนกันหมดแล้วนะฆ่าหมดแล้วเหรอ ไวจังเลย อุ้ยเสียดายนี่หว่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยกินแล้วกัน โอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอ้ได้แต่ของแบบนี้ แล้วฟาร์มหมดไปเนี่ย น่าจะหมดแหละโอ้ยโอ้ยแหลกโอ้ยโอ้ย เข้ามาไอ้หนูเข้ามาอุ้ยเหี้ยแล้ว ต้องวิ่งวนต้องวิ่งวนไม่งั้นตายตายตายอ่าอืมไอ้ อุ้ยเกือบโดน มาดิ โบ วัดปะอุ้ยไม่โดน อุ้ยโดน บึ้มเอ้าเฮ้ยไม่ตายได้ไงเนี่ย ตายเหอะ ตายเหอะตายเหอะตายเหอะนี่จะวัดเหรอจะวัดเหรอ What do you mean นี่ นี่ นี่นี่ ตายตายเถอะ ตายหน่อยอุ้ย ตายหน่อยขึ้นตูด ตายหน่อยขึ้นตูดเถอะตายหน่อยขึ้นตูดเถอะ เชี่ยผมยิงไอ้นี่สองทีแล้วตายเลยเมื่อกี้ บึ้ม เอาปืนยิงอย่างเงี้ยเอาปืนจ่อเลยอะ ยิงอย่างเงี้ย แรงกว่าเยอะเลยเกมพาได้ว่าจะแรงที่ไหนไม่ได้ไม่แรงแค่เม็ดเลย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรตรงนี้อะไรเฮ้ยเงิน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 มีเงินด้วย อยากได้เงินด้วยจะขอเอาเงินก่อนนะ ต้องทิ้งแล้วว่ะ อุ้ย ยิงอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งแล้วก็ยิง <laughs> ไม่ได้แดกพี่หรอกไอ้หนู โอ้โหพระเจ้ามาถึงบ้านยักหน่วงเลยหน่วงมากเลยนะฮะ โอเคป่ะป่ะเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บกันครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างกันวันนี้นั่นเองเดี๋ยวเก็บของไปก่อน แล้วก็ในส่วนของอันนี้ไม่รู้เก็บไปก่อนแล้วกัน นี่พวกนี้ก็เดี๋ยวอันไหนที่ผมไม่ใช้ผมว่าเอาทิ้งกันดีกว่าเกาะไม้ไม่เอาแล้วทิ้งครับ อันนี้ไม่รู้ว่ะใช้หรือเปล่าเอามาก่อน ต่อพวกนี้จะไปย่อยนะฮะแล้วก็ผมเพิ่งได้เกาะใหม่มาคือเกาะนี้นี่ พลังชีวิตสิบห้าเลยนะฮะ damage พวก damage แล้วไอ้นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บเงินด้วยเงินอยู่ไหนวะเนี่ยผมเอาไว้กล่องไหนวะเนี่ย นี่ไม่ใช่ อันนี้พวกไอ้นี่อันนี้ก็น่าจะพวกยา ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไงอะไรรางรถไฟโอเคเก็บไว้ตรงนี้ครับ เร็วก็อีมอสหินนี่เอาไว้ตรงไหนวะนี่ กล่องมันเต็มหมดแล้วนี่ อืมเต็มหมดแล้วเอาเก็บกล่องไปกันแล้วกัน ช่วย แล้วก็อีเบ็ดไม้เรามีแล้วไม่เอาฮะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปนี่แล้วก็ไอ้นี่กล่องไอ้นี่วางไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เกาะพวกนี้จะย่อยทั้งหมดเลย ที่พวกนี้ก็ย่อยนะฮะตัวนี้ผมก็อาจจะอันนี้ก็ย่อยครับ อันนี้อาจจะเก็บไว้แล้วนะเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว น่าจะประมาณนี้เนาะเงินล่ะ นี่เงินเอาไว้ไหนเอานี่ไง เก็บไปครับอันนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเราจะไปเอาไว้ในชั้นโชว์นะผมอยากมาโชว์นี่แหละจุดประสงค์มันนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เก็บไว้ตรงนี้โอเคเก็บของทั้งหมดแล้วนะใช่แหละใช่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  แร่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 ตรงนี้ โอเคเป็นระบบระเบียบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยอ้าวทุกคนสงสัยไหมทำไมผมไม่ใส่ชุดผมใส่นะนี่เห็นไหมนี่เราเอาคราฟตัวนี้มาแล้วก็เนี่ย มันจะโชว์แฟชั่นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย นี่เดี๋ยวเราไม่เอาตัวไหนเราก็ทำอย่างนี้นี่มันจะซ่อนเกาะนั่นเองนะฮะ ก็เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันก็เพื่อ อยากดูตัวละครนั่นแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก เอ่อน่าจะมีโต๊ะประกอบของได้แค่นี้หรอสูงสุดแล้วหรอเกมเนี้ย แค่นี้หรอไม่ใช่ฮะนี่ น่าจะต้องทำโต๊ะนี้ฮะโต๊ะทำงานขั้นสูงนะครับ จะเป็นอุปกรณ์สำรวจ ถ้ำชั้นนอกอ๋อ เข้าใจแล้วครับ ตัวนี้คือถ้ำเนี่ยตัวที่เราอยู่เนี่ยคือถ้ำชั้นใน ถ้ำชั้นในก็จะประมาณวงกลมนั่นแหละมั้งเนี่ยอีกกำแพงเขียวๆเนี่ยเราต้องเจาะออกไป น่าจะใช่มันจะเป็นถ้ำอีกชั้นหนึ่งเนี่ยแบบโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลยดูดินะฮะเดี๋ยวผมว่าผมต้องหา หลังไปผมต้องนำไปนั่งหาอุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วแหละอีเนี่ย อีแท่งสกาเลตเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยอ่ะเดี๋ยวมาเผาแร่ครับ ตัวนี้เอาเผาทอง ตรงนี้เผาเหล็ก เอาอ๋อใช่นี่คือดีบุก เผาดีบุก นี่เผาเหล็ก โบ๊ะ เดี๋ยวไอ้นี่ค่อยเผาทีหลังแล้วกันนะครับ โอเคทำเกาะไปหรือเปล่าดีเปล่านะ ขี้เกียจจังเลย <laughs> พี่อยากขี้เกียจทำ ทำก็ได้แหละแต่ไม่ทำก็ได้แหละ แต่ทำดีกว่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมย่อย ย่อยทิ้ง เอาตอนนี้ไปใส่ตรงนี้ เพื่อที่ย่อยๆทิ้ง ย่อยทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตอนไหนที่เราไม่ใช้ก็ย่อยทิ้งไป อันนี้เราก็จะย่อยอดีบุกโบ๊ะ ย่อยมา โบ๊ะ โอเค แล้วเราก็จะทำการซ่อม ซ่อมใช่ไหมเนี่ย ชอบ ของเราซ่อมซ่อมซ่อม โอเค พอนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บซะ ก็จะของแค่นี้ประมาณนี้ครับ พวกนี้ก็รอเผาครับ สักพักหนึ่งโอ้โหดีบุกเยอะเลยดูดิ เผาทองแดงไป แล้วก็เผาเหล็กเผาทองไปนะฮะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟชุดกันก่อน ก่อนที่เราจะไปกันวันนี้นั่นเองนะฮะ แต่ไอ้พวกระบบเนี่ย ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อ <laughs> ไม่แบบไม่มีอะไรทำแล้วฮะ อีระบบเนี่ย มันมีของแค่เนี้ย ก็น่าเสียดายนะฮะ แต่อาจจะทำโต๊ะแผนที่ เออ โต๊ะเขียนแผนที่ทำดีกว่า เพราะว่าเราก็ทำไม้น่าจะครบแล้วเนี่ย ใช่ไหม ใช่เนี่ยสี่สิบ เอามา ครับ ที่ไหนเนี่ย ตรงนี้ แท่งเหล็ก ต้องการแท่งเหล็ก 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 แท่งเหล็ก ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ นี่แท่งเหล็ก ชวบเอานี้มา แล้วก็เอานี้มา เอาไปทำชุดด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ทำแล้วใช่ไหม ใช่ ชวบโต๊ะทำยาอัญมณีทำอะไรได้อะอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ใช่ไหม อันนี้มันโต๊ะประดิษฐ์นี่ เอาถูกแล้ว ใช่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  <laughs> งงอะไรของเราวะเนี่ย อันนี้คือแหวนที่จะส่องสว่าง ตอนนี้ผมใส่แหวนขุดอยู่สองอัน ผมว่ามาทับกันแหละ ผมว่าต้องเอาออกหนึ่งอัน แต่ผมจะ ทำการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ จะเอาแหวนไหนเปลี่ยนดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ แหวนนี้จะมีค่าอัญมณีโบราณ damage ระยะไกล อันนี้คือส่องสว่าง ความเร็ว อันนี้แหวนวิ่งเร็ว อันนี้แหวน damage ระยะประชิดระยะไกล เอ้ย อันนี้น่าทำอยู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ค่อยว่ากันแล้วกัน ขยันตอนไหนค่อยทำแล้วกัน ตรงนี้ โอ้ยฟ้าทำไมวะ โอ้โห โคตรใหญ่ โอ้ยกินสี่บล็อกเลยเหรอ ใหญ่ไปไหนอะแม่เจ้า เอาตัวนี้กัน โห ทำไมอะ อ๋อ เอาไว้ mark แผนที่เหรอ ลองดิ เดี๋ยวลองสักที่หนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่านะ เอาเป็นตรงนี้เลยอ่านี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สมมติว่าจะ mark อย่างนี้เหรอ เอ้า ถ้าแบบที่อะไรอ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยกเลิก mark ยังไงเนี่ย E what Mark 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 ยังไงวะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยหรือผมใช้ไม่เป็นมันก็ไม่รู้ อย่างนี้เหรอ แล้วจิ้มจิ้มจิ้มลงไปเหรอ เฮ้ยมันไม่ต่างจากแบบธรรมดาเลย เออฮะ อะไรวะนะ ปิด เปิด แล้วเครื่องมันก็น่ารำคาญซะด้วย โอเค น่าจะมีแค่นี้เนาะ ผมว่านะ พวกนี้ก็เผาไปเถอะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำก่อนจะไป เรามาทำชื่อก่อน หนึ่ง สอง เฮ้ย อะไรไม่พอ แท่งเหล็กไม่พอ แท่งเหล็กหมด หมดแล้วปะเนี่ย เชี่ยละ เหล็กน่าจะ อ๋อนี่ไง มีอยู่ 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 ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ชุดหนึ่งอยู่ โอเคกางเกงครับ เราก็ใส่เปลี่ยนลงไป เปลี่ยนไป เปลี่ยนไป โอเคครับได้เลือดที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะ อุ้ยเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หนาตับเลยแหละ ขอดูชุดดิ เฮ้ย นี่เท่ๆอ่ะ นี่เท่เลย นี่นี่นี่เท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 ่ดูดิ เย็ดเคเท่ไปไหนนะฮะ โอเคผมสำหรับเกม Core Keeper ใน part นี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมต้องขอตัวไป หาไอ้นี่อีกแล้วเหรอ แท่ง scarlet เดี๋ยวผมไปหามารอแล้วกันนะครับผม แล้วผมก็จะทำโต๊ะนี้ไว้รอเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้การงานเสียเวลาเสียนาฬิกานั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะพาอาจจะพาไป เดี๋ยวผมจะไปเดินสำรวจให้เป็นวงกลมนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่านอนมันจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่าว่าถ้าฆ่าได้แน่นอนอะถ้าเรามีปืนกับเอ็กซ์ทาเวเนี่ยน่าจะได้ครับโอเค เดี๋ยวครับผม บ๊ายบายครับ part นี้ บ๊ายบาย